ต้อนรับเข้าสู่ YouTube Channel Sala Garment by Yokkie Cat นะคะ เดี๋ยวเราจะมามา grading วงแขนกันแล้วก็ตัวชิ้นแขนนะคะ โดยมีเทคนิคนิดเดียวนะคะ เราก็มา grading อย่างเช่น ตัวนี้เราก็เลือกคำสั่งนี้ก่อนนะคะ grading เราจะเกรดที่ความยาวความยาวเราต้องการ นิ้วหนึ่งหนึ่งนิ้วเท่ากันละเยอะไปเนาะห้าแปดนี้ จากนั้นก็มาเกรดว่ามันต้องการให้ปลายแขนต่างกันที่เท่าไหร่นะคะหนึ่งนิ้ว เราต้องมาคลิกฝั่งนี้ทำไมเป็นอันนี้ด้วย เรามาคุมดูสิอ๋อ มันจำเมื่อสักครู่ที่เราคุมตัวปลายแขนทั้งหมดนะคะเอา y ศูนย์ อันนี้ต้อง x ศูนย์ x ศูนย์ อย่างนี้นะคะ จากนั้นวงแขนตัวตัววงแขนตรงนี้นะคะ เราบอกว่าเราให้ต่างกันที่สามแปด สามส่วนแปดนะคะ เราก็คุมจุดสามแปดก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะนี่เราก็จะมาดูว่าเอ่อถ้าเป็นตัวของของชิ้นงานอย่างนี้นะคะ เราจะเกรดเขายังไงเพราะว่ามันจะมีคำสั่งที่แบบเกรดวงแขน วัดตรงวัดโค้งนะคะ เราก็จะมาดูกัน อยากได้ตัวนี้อืมนี่นะคะคลิกตัวนี้ เอาระบุระยะเลย อันนี้แนวตั้งลงเนาะ เลือกทิศทางเป็นอย่างนี้ เราระบุเลยต่างกันสามแปดก็แปดลบจุดสามแปดเจ็ดหกสอง เจ็ดจุดสองเลื่อนมาแปดจุดสามแปดนะคะ หรือเราจะใส่ตรงนี้เลยก็ได้ว่าจุดสามแปดคลิกเลื่อนจุดสามแปดเขาก็จะไม่ได้เนาะอันนี้ไม่เอา ก็เท่ากับ แปดจุดสามสี่ ใช่ไหมคะ เพราะว่ามันมันเป็นตัวนี้ ต่อมา แปดจุดสามสี่ แปดจุดเจ็ดห้า บวกจุดสามแปดก็จะเก้าหนึ่งสาม เก้าจุดหนึ่งสาม เลือกทิศต่อนะคะ ทิศนี้ เคิร์ฟอ่าเอาเราไปเลือกเบอร์หนึ่ง undo undo นี่เอาใหม่นะคะ นี่ เราก็ ต้องคลิกคำว่า last last copy ไหมอ่ะ เช็คหน่อยนะ เมื่อสักครู่เราบอกคำว่า เอ่อ เรามาคำนวณกันก่อนจะได้เวลาระบุมันจะได้ง่าย แปดลบจุดสามแปดเท่ากับเจ็ดหกสอง ก็ใส่ เจ็ดจุดหกสอง เคลียร์ แปดจุดสามแปดบวกจุดสามแปดอันนี้ก็เท่ากับแปด แปดจุดสามแปด แปดจุดเจ็ดหก บวกจุดสามแปด เก้าจุดสิบสี่โอเค แล้วก็ใส่ เจ็ดจุดสองเลื่อน แปดจุดสามแปดเลื่อน แปดจุดเจ็ดหก เก้าจุดหนึ่งสี่ เอาทิศลง ทิศลง แต่มันไม่ได้บอกให้เราเอาทิศไหนอันนี้คลิกอันนี้ต้นทาง หาไปทาง นี่ลองเอา N เราเรียนรู้ไปด้วยกัน เจ็ดจุดหกสอง แปด แปดจุดสามแปด แปดจุดเจ็ดหก เก้าจุดหนึ่งสี่ อันนี้ อันนี้แปดเลื่อนก่อนเลื่อนก่อนนะคะ อันนี้ เจ็ดจุดหกสอง แปด แปดจุดสามแปด แปดจุดเจ็ด แล้วก็ เก้าจุดหนึ่งสี่ เลือกทิศ ทำไมเอาตรงนี้ไปนะ ทำไมเอาตรงนี้ไป สงสัยจัง เราเอาตรงนี้อันนี้อันนี้ขอขอลองเทสโปรแกรมนิดนึงนะคะ แล้วเราเอา D E O D D E Q นี่นะ อ๋อ D E Q คือไซส์เดียว ก็โอเค ไม่ใช่ไซส์เดียวสิเพราะเราใส่ตัวเลขอันเดียว ถ้าเราเลือก N ตรงนี้ อ๋ออันนี้คือแนวนี้ นะคะ อันนี้คือแนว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  x อืม อันนี้คือวัดตรง อันนี้คือ curve อ่ะถ้าเราเอาอันนี้ แล้วเราอยากได้ปลายทางล่ะ นี่มันไม่ยอมให้ปลายทาง ถ้าเราคลิก ของเราลองทวนเข็มนะ อ๋อ มันจะปรับ มันจะปรับจุดแรก มันไม่ได้อ่านตามเข็มทวนเข็มเลยค่ะ เราใส่อย่างนี้นะคะ ใส่เก้าแล้วเลือกทิศ ทิศก็คือทิศนี้ แล้วตกลง นี่ค่ะ โอ้ย มหัศจรรย์พันลึกของ Richpeace นะคะ โอเค เราตัวนี้นะคะ เวลาเราปรับวงแขน เราไม่ได้คลิกตามเข็มนะคะ ปกติคลิกตามเข็มก็คือคลิกปลายไหล่มาหาท้องแขนเนาะ อันนี้ไม่ อันนี้เราคลิกจุดที่เราจะแก้ไข แล้วไปหาปลายทาง จุดท้องแขนที่เราจะแก้ไขถูกไหมคะ วงแขนมันต้องวัดลงมาอย่างนี้นะคะ เราก็คลิกท้องแขนเลื่อนไปหาปลายไหล่ อ่า เราก็ใส่เลยค่ะ แปดจุดสามแปด แปด อ่า อันนี้ผิด แปดจุดสามสี่ เก้าจุดหนึ่งสี่ เราก็ตึ๊บ ตกลงเลย ลงมาละ อ่า โอเค เราลองมาเช็คสเปคหน่อย ตัวนี้ คลิก มาหาปลายทาง คลิก หายไปทางอยู่ไหน นี่ ขยายใหญ่หน่อยนะคะ ก็จะโชว์ให้เราเห็นนะคะว่าเนี่ยระยะทาง แล้วก็ค่า grading ที่แตกต่างกันนะคะ แล้วก็รู้ละ โอเค อย่างนี้ถูกต้อง Copy ค่าเกรดดีกว่า เราคลิกคำสั่งนะคะ คุม Copy แล้วก็มาวางที่นี้ วางอะไรคะ วาง Y นี่ตัว Y ชึบ Y ลงมาละ นี่ไม่ต้องสนใจมันนะคะ ถ้าเราไม่อยากสนใจก็ลบทิ้งจะได้ไม่เกะกะ อืม นี่ก็ได้อย่างนี้ละ คราวนี้มาตัวชิ้นนี้ละ ชิ้นนี้นะคะ เราก็มาใช้คำสั่ง ต้องขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ที่แบบว่าส่งคำถามมาตลอดเลยว่าแต่ละโปรแกรมใช้งานยังไงบ้าง อันนี้ยินดีมากๆเลยนะคะ มาต่อนะคะ เราเลือกคำสั่งเหมือนเดิมตัวนี้ จุดไหนที่เราต้องการแก้ไขคลิกครั้งอันแรกเลยคลิกปล่อย เลื่อนไปหาปลายทางคลิกปล่อย อ่า นี่มันเท่านี้ เราก็มาระบุเลยตัวเลขที่เราจดเอาไว้ เจ็ดจุดหกสอง นี้ แปด ทำไม L ตัวนี้แปด เลื่อน แปดจุดสามแปด ชึบ แปดจุดหก ชึบ เก้าจุดหนึ่งสี่ นี่ อันนี้ปรับเป็นแนวไหนดีคะ เอาแนวยาวนี้หรือจะเอาลงนะคะ เวลาที่เราสร้าง เราสร้างตอนนั้นเราทะแยงอย่างนี้ถูกไหม เราทะแยง เพราะฉะนั้นเราต้องเอาลงเนาะ เราก็เอาลง อันนี้คือปรับโค้ง แนวตั้ง แนวนอน แนวนอนคือทิ้งดิ่งตรงอย่างนี้นะคะ แล้วเอาแนวตั้งตกลง นี่เป็นอย่างนี้ละ นี่นะคะ นี่เราลองมาเช็คสเปคกัน เช็คสเปคก็คือคลิก นี่นะคะคลิกขวา ไม่เอาเคลียร์ อันนี้ต้องตามเข็มนะคะ คลิก วิ่ง curve นี่นะคะ จากนั้นแล้วเราก็คลิกขวา คลิกขวาเหมือนก็เสร็จแล้วหนึ่งเส้นหนึ่งหนึ่งหนึ่งชิ้นที่เราต้องการ คลิกตรงนี้แล้วค่อยๆวิ่งมา เราก็มาดูกันนะคะ อันแรก เจ็ดสองสี่ อันนี้นี่นี่นี่ต้องมีอะไรเกิดความผิดพลาด เพราะว่าอันเนี้ยเราเราต้องดูว่า size base เราอันไหนนะคะนี่ไม่เป็นไร เรามาเช็ค เอฟ สี่ ออกค่ะ เอฟ สี่ ออกแล้วเรามาเช็คเลย ว่า เวลา curve เขาจะต้องให้สามจุดนะคะนี่นะคลิก เลื่อนมาชึบหนึ่ง นี่เท่ากับแปดคือไซส์ M นะเอาออกขอโทษค่ะ นี่แปดคือ M คลิกขวายืนยัน มาไล่มา นี่เท่ากับศูนย์ก็แปดเหมือนกัน แปดเหมือนกันนะคะนี่พอมันแปดเหมือนกัน เราขออนุญาตดูนิดนึง เจ็ดหกสองแปดแปดสามแปดเจ็ดอ่าแล้วทำไมแขนเป็นอย่างนี้มาดูหน่อย เจ็ดหกสองแปดแปดสามแปด เจ็ดหกเจ็ดเก้าหนึ่งสี่ ก็ตรงเนาะ แต่ M L นี่แปดสามแปดเรามาดู M ก็แปด หนึ่งสองสามสี่ห้าหนึ่งสองสามสี่ห้าก็เท่ากัน แล้วเกิดอะไรขึ้นขออนุญาตนะคะ เจ็ดหกสองแปดแปดสามแปดเจ็ดหกเก้าหนึ่งสี่ก็โอเคนี่ เคลียร์ วัดใหม่ อ่าแปลว่าเราวัดผิดเมื่อสักครู่นี่ตรงเป๊ะเลยเห็นไหมคะก็จะได้ละนี่ก็คือการ grading แขนนะคะ สวัสดีค่ะ